แดงขาวสีแห่งเรานาไรเดียว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านนาไร่เดียวด้วยความยินดียิ่ง บนเนื้อที่ 39 ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านนาไร่เดียวมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน มีจำนวนนักเรียน 120 คน ภายใต้การบริหารของดร.รัชตาภรณ์เสนามาตย์ มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานตามกฎกระทรวงการกระจายอำนาจ แบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารวิชาการ และฝ่ายบริหารงบประมาณ ปรัชญาของโรงเรียน อัตตานัง ทมยันติปันทิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน คำขวัญสามัคคีมีความรู้คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ลูกเสือ สีประจำโรงเรียน สีแดงขาว อักษรย่อ นด วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาไร่เดียวมุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา ให้มีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ 1. พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง 2. ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา 3. มีความรู้คู่คุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการบริหารการศึกษา โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาดังนี้ การศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการส่งเสริมสุขภาวะเด็กปฐมวัยด้วย 5G 4 Step Model และรายงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการส่งเสริมสุขภาวะเด็กปฐมวัย ด้วยชุดนิทานอาหารดีมีประโยชน์ ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์ โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัย ด้วยกระบวนการเรียนรู้ KSA ส่งผลให้ได้รับรางวัลพระราชทานโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีรอบที่ 4 ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง Safe Theater โรงนิทานปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาร่างกายอารมณ์และจิตใจ โดยใช้กิจกรรมจิตตศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม โรงเรียนจัดประสบการณ์และกิจกรรม โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เกิดเป็นรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ระดับประถมวัย โดยใช้กิจกรรมโมรีโย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาไร่เดียวได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และดำเนินงานพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะของผู้เรียนทั้ง 5 ด้าน ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และโครงการพัฒนาการเรียนรู้ ICT เพื่อการศึกษา มีผลการประเมินระดับชาติ RT NT และ ONET โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถภาพของผู้เรียนสู่ความเป็นอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ ด้วยกิจกรรมจินตคณิตพิชิตโจทย์ คิดเลขในใจอย่างว่องไว โดยใช้ Five Step for Mental Math Model ของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบ ONET ในระดับค่อนข้างดี และดีมาก โรงเรียนมีผลพัฒนาการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ในปีการศึกษา 2567 ด้านความสามารถด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทยสูงสุดอันดับที่ 2 เพิ่มขึ้น 36.82 รางวัลที่ภาคภูมิใจจากการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ด้านความสามารถในการสื่อสาร เด็กหญิงชนทิชาคำพาอิน เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในระดับศูนย์พัฒนาวิชาการ และได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงอลิสาลีซาลาเมริง เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงสากล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในระดับศูนย์พัฒนาวิชาการ และได้รับรางวัลเหรียญทอง ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ความสามารถในการคิด เด็กชายธนพลศิลาอ่อน เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันคณิตคิดเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในระดับศูนย์พัฒนาวิชาการ และได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ความสามารถในการแก้ไขปัญหา เด็กหญิงจันจิราแซมศรี มีผลการทดสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 ในระดับดีมาก ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเข้าค่ายพักแรม สามารถทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนักเรียน และสามารถใช้ทักษะชีวิตในการเอาตัวรอด ในการทำกิจกรรมได้อย่างดีเยี่ยม ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เด็กชายนพเก้าสุวรรณโกสินทร์ และเด็กชายอมรเทพสโนอ่อน เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในระดับศูนย์พัฒนาวิชาการ และได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงานรักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมใช้ชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลโลก โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาผู้เรียนด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้วยกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โดยใช้ Moral Model ของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีแฟ้มสะสมผลงานผู้เรียน portfolio ผลการประเมินพฤติกรรมผู้เรียน มีโครงการค่ายพุทธบุตรเยาวชนคนดีศรีนาไร่เดียว รางวัลที่ภาคภูมิใจจากการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน เด็กหญิงอลิสาลีซาละเมริง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และเด็กชายทรงพลสุวรรณรัตน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กดีศรีวิเชียรบุรี โครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจความถนัด ด้วยวิธีการแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ จากการจัดการเรียนรู้และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ มีแบบบันทึกพฤติกรรมผู้เรียน แฟ้มสะสมผลงานผู้เรียน portfolio บันทึกการใช้ห้องสมุดห้องปฏิบัติการ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา มีโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโรงเรียนสุจริต โครงการพัฒนาผู้เรียนสู่การเรียนรู้สิ่งแวดล้อม สังคมเศรษฐกิจที่ยั่งยืน โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการเสริมสร้างความสามารถการนำตนเองในการเรียนรู้ของนักเรียน ด้วยกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ปิ่นโตโมเดลของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา มีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการกำหนดทิศทางกลยุทธ์และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจโดยใช้รูปแบบ STOP Model ของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องรายงานแบบอย่างที่ดี Best Practice เรื่องการใช้หลักธรรมาภิบาลในการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ STOP Model ของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว ดังนี้ การพัฒนาสถานศึกษาใช้ SOA Analysis ซึ่งเป็นเครื่องวิเคราะห์องค์กรที่คล้ายคลึงกับ SWOT แต่แตกต่างกันตรงที่ SOA Analysis เป็นการวิเคราะห์ปัจจัยมุมมองเชิงบวกทั้งหมด และยังบอกถึงวิธีการหรือขั้นตอนที่นำไปสู่เป้าหมาย จากนั้นนำมาวิเคราะห์ใช้ปัจจัยทางการบริหาร 4M Management ประกอบด้วยกำลังคน งบประมาณ วัสดุ และการจัดการ เป็นหลักการสำคัญของผู้บริหารสถานศึกษาในการบริหารจัดการทรัพยากรการศึกษาในสถานศึกษา 1. คน หมายถึงบุคลากรหรือทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการดำเนินงานขององค์กร บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และทักษะที่เหมาะสม จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมาย 2. เงิน หมายถึงทุนหรือทรัพยากรทางการเงิน ซึ่งเป็นปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินธุรกิจและการลงทุนในด้านต่างๆ เช่น การจัดซื้อเครื่องจักร การพัฒนาบุคลากร หรือการวิจัยและพัฒนา 3. วัสดุ หมายถึงวัตถุดิบหรือทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตสินค้าหรือบริการ ผู้บริหารต้องบริหารจัดการวัสดุให้มีประสิทธิผล ประสิทธิภาพ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต 4. วิธีการ หมายถึงวิธีการปฏิบัติงานหรือกระบวนการทำงานต่างๆ ผู้บริหารต้องวางแผนและจัดการวิธีการการทำงานให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่นและบรรลุเป้าหมาย เกิดเป็นเบส เรื่องการกำหนดทิศทางกลยุทธ์และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โดยใช้รูปแบบ STOP Model ของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว โรงเรียนบ้านนาไร่เดียวได้ทำการวิเคราะห์กลยุทธ์ใน 4 ด้าน ได้แก่ด้านประสิทธิผล ด้านคุณภาพการให้บริการ ด้านประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน และด้านการพัฒนาองค์กร เกิดเป็น STOP Model ตัวที่ 2 S เท่ากับ Safety สถานศึกษาปลอดภัย T Transparency สถานศึกษาโปร่งใส O Organization สถานศึกษาที่มีความสุข P Professional สถานศึกษามืออาชีพ โรงเรียนมีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการกระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้รูปแบบ LPLC Model เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องกระบวนการจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โดยใช้รูปแบบ 5 ปโมเดลของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว โรงเรียนมีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหารห้องน้ำถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิการสำหรับผู้เรียนตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีการซักซ้อมและจัดทำแผนเผชิญเหตุ โรงเรียนมีระบบช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน ด้วยรูปแบบ NRD Model ของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว โรงเรียนมีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องกระบวนการเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครององค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุน การจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โดยใช้รูปแบบ SLC Model ของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว มาตรฐานที่ 3 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาการออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้วยกิจกรรมต้านทุจริต โดยใช้รูปแบบหนึ่งเดียวโมเดลของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ด้วยกิจกรรมจิตตศึกษาพัฒนาปัญญาภายใน โดยใช้รูปแบบจิตตโมเดลของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2564 รางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรประจำปี 2565 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการบันทึกข้อมูลสารสนเทศการวัดและการประเมินผลผู้เรียนในระบบ QInfo โดยมีรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องกระบวนการพัฒนาการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน คิดเป็นทำได้ โดยใช้ 4D โมเดลของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านนาไร่เดียว ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมศิษย์เก่าและผู้ปกครอง ยังคงยึดมั่นในอุดมแห่งการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิต จึงมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามบริบทของสถานศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง ให้เป็นสถานศึกษา เป็นสถานที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ที่ผู้เรียนได้เติบโต เต็มตามศักยภาพ ได้เรียนรู้และมีความสุข เป็นกำลังของประเทศชาติ